อมรินทร์พริ้นติ้งเดินหน้าจัดงานแฟร์บ้านอย่างต่อเนื่อง ชูจุดเด่นด้วยคอนเทนต์ดีครองอันดับหนึ่งของประเทศ สวัสดีค่ะ ดิฉันขวัญจิรานมยาเลิศค่ะ คุณกำลังชม iSociety ค่ะ คุณผู้ชมคะตอนนี้นะคะขวัญอยู่ที่ศูนย์การประชุมไบเทคบางนาค่ะ พาคุณผู้ชมนะคะมากันที่พิธีเปิดบ้านและสวนแฟร์ Midyear 2015 ค่ะ ซึ่งเรียกได้ว่างานนี้นะคะ คนที่รักบ้านเนี่ยพลาดไม่ได้เลยค่ะ เพราะว่าจะมีของตกแต่งบ้านอะไรบ้างเนี่ยไปตามด้านในกันดีกว่าค่ะ บริษัทอมรินทร์พริ้นติ้งแอนด์พับลิชชิ่งจำกัดมหาชน จัดงานบ้านและสวนแฟร์ Midyear 2015 ตอกย้ำความสำเร็จอย่างต่อเนื่องกับงานแฟร์บ้านกลางปี ที่ตอบโจทย์ทุกความต้องการสำหรับคนรักบ้านและการตกแต่ง โดยยังคงเน้นบรรยากาศแบบอบอุ่น หยิบยกการตกแต่งแบบไม่ซ้ำใคร พร้อมไอเดียสนุกๆ สามารถทำตามได้ไม่ยากค่ะ ตอนนี้นะคะขวัญอยู่กับคุณประพันธ์ประภาสวัสดิ์ค่ะ สวัสดีค่ะ ค่ะงานบ้านและสวนแฟร์ครั้งนี้เนี่ยมีวัตถุประสงค์ในการจัดงานยังไงคะ แล้วก็มีกลยุทธ์การตลาดยังไงบ้างคะ
คือ มันเป็นงานกลางปีเนี่ยนะครับความแตกต่างก็คือเราพยายามให้มันแตกต่างจากงานปลายปีนะครับงานนี้จะพยายามให้มันดูบูติกหน่อยคือไม่ใหญ่ไม่โตมากนะทุกอย่างน่ารักน่ารักนะครับเราก็เลยให้หนังสือ My Home เนี่ยเป็นเหมือนเป็นพระเอกครับทุกสิ่งก็จะ เล็กๆน่ารักแต่ว่าก็ให้ไอเดียเรื่องการตกแต่งเหมือนกับงานปลายปีเหมือนกันคือจะเป็นงานบูติกหน่อยเราสังเกตดูจะมีตลาดมีอะไรต่ออะไรของที่แบบว่า handmade พวกงาน craft อะไรพวกนี้มากกว่างานปลายปี ครับ
ไฮไลท์เด็ด 6 โซนนำเสนอภายใต้คอนเซปต์ บ้านนี้มีสีสัน ที่มีครบทั้งไอเดียและดีไซน์ แบ่งออกเป็น บ้านนี้มีสีสัน โดยเล่าผ่านส่วนต่างๆของบ้าน Room Life Studio โซนขายของตกแต่งบ้านที่ดีไซน์สวยจากเหล่า Little Brand ทั่วกรุงที่คัดสรรมาอย่างดี บ้านและสวนคราฟต์วิลเลจนำเสนอไอเดียเก๋ๆจากหนังสือสำนักพิมพ์บ้านและสวน Greenhouse ภายใต้คอนเซปต์ Color Party สนุกสนานกับการจัดสวนด้วยสีสันต่างๆ Eco Market 102 ปีที่ 3 พบกับการลดราคาสินค้าที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม และปิดท้ายด้วย Art Market สนุกกับสินค้าทำมือมีไอเดียและดีไซน์ค่ะ
นอกจากเทรนด์การแต่งบ้านที่มาแรงในปีนี้แล้วนะคะ บ้านอัจฉริยะค่ะ ก็มาแรงไม่แพ้กันค่ะ แต่ว่าจะมีวิธีการทำงานยังไงเนี่ยเดี๋ยวเราไปถามคุณทัศเทพผาสุกุลกันค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ Home Automation เนี่ยมีวิธีการทำงานยังไงคะแล้วก็ทำให้ชีวิตเราเนี่ยสะดวกสบายยิ่งขึ้นยังไงบ้างคะ
ครับผมก็คือ Home Automation เนี่ยก็คือเหมือนว่าการที่ทำให้บ้านของเราเนี่ยทำงานได้โดยอัตโนมัตินะครับเหมือนเป็นการเติมสมองให้บ้านนะฮะให้บ้านสามารถ control ตัวเองได้นะครับแต่ว่าทางระบบของเราเนี่ยจะเป็นมากกว่านั้นนอกจากอัตโนมัติแล้วเนี่ยเราย่อบ้านทั้งหลังเลยนะครับเข้ามาใส่มือถือได้นะครับเครื่องเดียวอย่างเงี้ยครับเพื่อให้เราสามารถ control แล้วก็มอนิเตอร์ทุกอย่างเนี่ยผ่านมือถือได้ตลอดเวลา รวมถึงนอกจาก control monitor แล้วเนี่ยเรายังมีระบบกันขโมย Security นะครับเพื่อให้เวลาบ้านเราเนี่ยถูกบุกรุกหรือเกิดอะไรที่มันผิดปกติในบ้านเนี่ยครับมันสามารถแบบแสดงสถานะโชว์เข้ามาที่มือถือได้เลย พร้อมทั้งถ่ายรูปหรือว่าส่งเข้าอีเมลของเราได้เลยอย่างเงี้ยนะครับทันทีทันควันนะครับ นอกจากการขโมยแล้วเนี่ยก็จะมีระบบ safety ด้วย อย่างเช่นกรณีที่เกิดไฟไหม้เนี่ยนอกจากว่ามันแจ้งเตือนมาหาเราแล้วว่าเกิดเหตุการณ์เพลิงไหม้อย่างเงี้ยครับ ตัวบ้านเนี่ยสามารถเซตระบบตัวเอง เช่นเปิดปลดล็อกประตูเปิดหน้าต่างเงี้ยครับเพื่อให้เราหนีออกมาได้ง่ายขึ้นด้วยอย่างเงี้ยครับจะอยู่ที่ไหนบนโลกเนี่ยครับก็เหมือนย่อบ้านทั้งหลังอยู่เข้าไปในมือถือคุณนะฮะ ครับผม
สำหรับงานบ้านและสวนแฟร์ปีนี้นะคะ ก็จัดขึ้นระหว่างวันที่ 22 ถึง 26 กรกฎาคม 2558 ค่ะ ณ ศูนย์การประชุมไบเทคบางนานะคะ อย่าลืมค่ะ คลิกคลิปเข้ามาชมกันเยอะค่ะ รายการใน Society นะคะ จะพาคุณผู้ชมค่ะ ไป Society กันแบบนี้ตลอดเวลาค่ะสำหรับคราวหน้านะคะ ขวัญจะพาคุณผู้ชมไปที่ไหนก็ห้ามพลาดค่ะ วันนี้ขวัญต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
สำหรับคุณผู้ชมที่ต้องการชมรายการ iSociety ตอนอื่นๆ สามารถเข้าไปที่เว็บไซต์ ibizchannel.com และร่วมกิจกรรมเพื่อลุ้นรับของรางวัลกับเรานะคะ ได้ที่ facebook.com/isociety3d ค่ะ